สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคม มาดูดวงของคุณในเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาแต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่มังกร อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณยังคงจรทับลัคน์อยู่ดาวเป็นเกษตรนะ เป็นเกษตรก็หมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคง เพียงแต่ในช่วงนี้ดาวเดินถอยหลัง แต่ว่าก็ยังเดินถอยหลังอยู่ในบ้านของตัวเองทำให้ชาวมังกรอาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงหน่อย แต่ว่าอารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงง่ายนะ อารมณ์เหวี่ยงวีนง่าย เสาในราศีนี้เป็นเสาที่ค่อนข้างเคร่งเครียด แล้วก็เอาจริงเอาจังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นชาวมังกรคุณต้องพยายามผ่อนคลายตัวเองบ้างนะ อย่าไปยึดติดอะไรให้มันมากนัก อาทิตย์เจ้าเรือนมรณะเล็งเสาตนุรักษ์อยู่ มรณะเล็งลักษ์แล้วก็เล็งตนุรักษ์ด้วยเขาบอกเป็นช่วงเข้าเคราะห์เนาะสิ่งที่ชาวมังกรต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยโรคเก่ากำเริบแล้วเสาเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นความเครียดความวิตกกังวลต่างๆอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นพอคุณเครียดมากแล้วเนี่ยเหมือนกับสุขภาพจิตมันป่วยมันทำให้สุขภาพกายป่วยมากขึ้นนะอย่างที่บอกผ่อนคลายตัวเองนิดนึง นอกจากนั้นแล้วยังจรร่วมกับพุธเจ้าเรือนอริ อริก็หมายถึงความเจ็บไข้ไม่สบายได้อยู่แล้วด้วยนะ นอกจากโรคเก่าแล้วปัญหาเก่าๆของชาวมังกรที่คุณเคยเจอที่เคยมีมันก็จะกลับมาเช่นเรื่องของหนี้สินแล้วอริมรณะที่มันจรร่วมกันเนี่ยเวลาที่มันเกิดปัญหาแล้วมันเดือดร้อนด้วยมันไม่ใช่มีปัญหาแล้วถามว่ามันแก้ได้ไหมมันแก้ได้แต่กว่าจะแก้ได้นี่ต้องบอกว่า เอามือก่ายหน้าผากอารมณ์นั้นนะคือมีแล้วมันเดือดร้อนด้วยนะ กว่าจะแก้ปัญหาได้ก็ต้องแบบ หลายยกแต่คุณก็จะผ่านไปได้นะเพราะว่าพุธอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนสุภะก็ใช้ความอดทนดิ้นรนมากหน่อยกว่าที่คุณจะผ่านไปได้ ทีนี้ดาวที่มันจรอยู่ในภพปัตตนิแล้วเล็งอยู่ก็ดูในเรื่องของความรักด้วยเลย คุณจะมีเรื่องทุกข์ใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องแค่ตัวคุณนะคุณก็ยังไปทุกข์เรื่องของปัตตนิด้วยเพราะว่าปัตตนินี่หมายถึงคนรักคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามก็ได้ด้วยนะที่จะทำให้คุณเดือดร้อนถ้าคุณมีคู่อยู่ก็จะมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เอาทิฐิเข้าใส่กันนะนึกออกไหมหรือคู่อาจจะสร้างหนี้ให้คู่เจ็บป่วยไม่สบายก็ทำให้เป็นภาระที่คุณต้องดูแลแต่ว่าเรื่องเจ็บป่วยนี้ว่ากันไม่ได้เนาะ คุณที่ยังไม่มีคู่ เป็นอีกราศีหนึ่งนะที่ในช่วงต้นเดือนเนี่ยประมาณสักอาทิตย์แรกของเดือนยังไม่ควรสนใจในเรื่องของความรักแต่ดูแล้วคุณเองก็น่าจะเหมือนกับแฮปปี้กับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวซะมากกว่า ศุกร์ดาวของความรักมันไปจรอยู่ในภพมรณะด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังการถูกหลอกจากเพศตรงข้ามได้เหมือนกันบางทีเข้ามาตีสนิทเหมือนเพื่อนห่วงใย เจตนาแอบแฝงมีนะเพราะฉะนั้นก็ ดูให้ดีก่อนตัดสินใจแต่ว่าถ้าถามว่ามีโอกาสได้เจอไหมมันมีโอกาสได้เจออยู่แล้วนะเพราะว่าศุกร์กับอังคารจรร่วมกันนี่เขาเป็นดาวคู่ความสัมพันธ์คู่ความรักอยู่แล้วอาจจะเจอโดยไม่ตั้งใจโดยบังเอิญหรือเจอจากสื่อโซเชียลจากโลกออนไลน์หรือว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักนะแต่ว่าดูให้ดีก่อนนะ ในเรื่องของการงานศุกร์เจ้าเรือนการงานก็จรอยู่ในภพมรณะเหมือนกัน มันจะดีดาวแบบนี้นะจะดีในกรณีที่คุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับมรณะคือความตายความเจ็บป่วยของคนเช่นทำงานบริษัทยาหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อันนี้รายได้ดีนะเพราะว่าจรร่วมกับอังคารด้วยแล้วอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะและเขาเป็นคู่มิตรกันเนี่ยถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับอย่างที่บอกมาเรื่องความสำเร็จเรื่องลาภผลรายได้ค่อนข้างดีแล้วศุกร์อีกเรือนเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะมันจะมีงานใหม่มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ก็ยังได้นะแต่ว่าถ้าเป็นงานทั่วๆไปงานรูทีนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมรณะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของทักษะเฉพาะตัวแบบเนี้ยพอดาวการงานไปจรอยู่ในภพมรณะมันจะมีความยุ่งยากมีความผิดพลาดเสียหายเกิดขึ้นกับการงานได้แล้วต้องระวังมันจะไปกระทบกับเรื่องเงินคือทำงานพลาดแล้วถูกหักเงินอารมณ์จะประมาณนี้นะแล้วเสาร์ที่เล็งกับอาทิตย์เนี่ยดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุก็ใช่แต่เขาเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังการมีปัญหากับผู้ใหญ่ทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่กดดันทำให้คุณเกิดความเครียดแล้วอยากจะออกงานนะปัญหาเก่าๆก็ยังทำให้ปวดหัวอย่างที่บอกช่วงนี้มังกรดวงค่อนข้างเข้าเคราะห์แต่ว่าคุณยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องงานได้เพียงแต่คุณต้องทำงานหนักมากๆอ่ะคือต้องทุ่มกำลังกายทุ่มกำลังใจกันแบบสุดๆคุณอาจจะท้อบ้างเบื่อบ้างเพราะว่าดาวการงานอยู่ในภพมรณะบางทีเบื่อคิดมากกังวลแล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดด้วยนะ แต่ว่าในข้อดีก็ยังมีดีอยู่นะเอาให้มังกรชื่นใจหน่อยเดี๋ยวจะทายแต่ไม่ดีเลยในข้อดีคือศุกร์จรร่วมอังคารคุณมีปัญหามีอะไรเพื่อนฝูงก็ยังช่วยเหลือยังพอที่จะเหมือนกับดึงกันไว้ได้เช่นอยากออกจากงานจะออกแล้วโมโหอารมณ์ขึ้นจะออกเดี๋ยวนี้ออกวันนี้เนี่ยเพื่อนอาจจะดึงสติยังดึงคุณกันเอาไว้ได้อยู่นะ คุณที่ ตกงานก็ช่วงนี้อาจจะได้งานแล้วมันอาจจะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอให้ศุกร์จรเข้าภพสุภะช่วงนั้นคุณจะมีโอกาสได้งานนะในเรื่องของการเงินราหูเจ้าเรือนการเงินตอนนี้จรอยู่ในภพปุตตะ แต่ว่าดาวเป็นนิจนะเป็นนิจก็หมายถึงรายได้ที่มีเข้ามาเนี่ยคือคุณมีเข้ามาได้เรื่อยๆปุตตะหมายถึงรายได้เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วรายได้ใหม่ๆรายได้ที่เข้ามาได้เรื่อยๆความเป็นนิจคือเป็นเงินก้อนเล็กก้อนน้อยแต่ว่าถ้าคุณทำงานให้มากขึ้นขยันมากขึ้นอันนี้คุณก็จะได้เงินมากขึ้นด้วยแล้วมันก็มีแนวโน้มแบบนั้นนะในเดือนนี้ที่คุณจะหาเงินได้มากขึ้น ปัญหาคือศุกร์เจ้าเรือนปุตตะเขาไปจรแจ้งผลมรณะทำให้เงินที่คุณหามาได้มันมีเรื่องต้องจ่ายออกไปพอมีเงินแล้วมันจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายตอนนี้มังกรจะเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเจ็บไข้ไม่สบายดาวอังคารเจ้าเรือนพันธุที่จรในภพมรณะคุณจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเนี่ยซ่อมบ้านซ่อมรถแต่ถ้าใครจะขายบ้านขายรถช่วงที่ดาวพันธุจรในภพมรณะเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะขายได้นะอย่างที่บอกรายได้มีแต่ว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินให้ดี ในเรือนการเงินเองนะยังมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสหัสชะและเจ้าเรือนวินาศจรอยู่ แล้วพฤหัสในเรือนราหูนี่คู่หลอกคู่ลวงเลยนะพฤหัสเองก็เดินถอยหลังเหมือนเสาตัวคุณส่งผลให้การเงินของคุณจะมีความล่าช้าออกไปบ้างสหัสชะนี่หมายถึงเพื่อน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มังกรอย่าให้เพื่อนยืมเงินคนใกล้ชิดคนสนิทคุณมีคือยืมแล้วมีโอกาสสูญเอาแบบนี้ยืมแล้วไม่ได้คืนเสียเงินด้วยพอทวงแล้วเสียเพื่อนอีกต่างหากใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครยืมแล้วก็ระวังเรื่องของการถูกหลอกด้วยนะ วันที่5สิงหาดาวพุธดาวเจ้าเรือนอริและพุธเจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพมรณะมังกรทำใจนิดนึงนะเดี๋ยวอดทนให้ดาวทั้งหมดย้ายออกจากภพมรณะก่อนคุณจะดีขึ้นตอนนี้มันมีดาวถึง4ดวงที่จรอยู่ในภพมรณะคุณก็จะแบบ คือค่อนข้างหนักนิดนึงอ่ะเป็นกำลังใจให้ชาวมังกรในเดือนนี้แต่ว่าดาวพุธเจ้าเรือนอริและพุธเจ้าเรือนสุภะที่จรเข้าภพมรณะเนี่ยดาวมีตำแหน่งคือดาวเป็นมหาจักรมหาจักรคุณมีความสำเร็จได้แต่คุณต้องเหนื่อยดาวราชาโชคบางทีมันก็เหมือนบุญเก่ามันก็จะได้อะไรมาง่ายๆเพราะฉะนั้นดาวที่ได้ตำแหน่งแล้วมาจรอยู่ในภพมรณะเนี่ยเขาบอกดาวดีมาอยู่ในภพเสื่อม ถามว่าคุณจะมีความสำเร็จได้ไหมคุณมีได้นะคุณหาความสำเร็จได้แต่ เป็นช่วงที่คุณต้องทำงานหนักมันต้องเหนื่อยมันต้องลุยแล้วจะมีความสำเร็จมาให้คุณเห็นพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูดในเรื่องของการสื่อสารอยู่แล้วแล้วพอมาอยู่ในภพมรณะคุณต้องระวังเรื่องคำพูดมากๆนะแล้วมาอยู่ในราศีธาตุไฟ จรร่วมกับอังคารอย่างเงี้ยเป็นดาวคู่วิวาทะเลยนะเพราะฉะนั้นคำพูดของคุณช่วงนี้จะแรงคำพูดคุณจะกดดันนะคนฟังจะแบบ คือมันจะทำก่อให้เกิดความไม่พอใจได้ง่ายนะอังคารคุณเป็นเจ้าเรือนพันธุเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะมีวิวาทะนี่ก็คือกับเพื่อนร่วมงานหนึ่งแล้วนะและกับคนในครอบครัวแต่ว่าในข้อดีคือพุธที่เขามาจรร่วมกับศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุน้ำกันเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาแบบโชคช่วยนั่นแหละแบบราชาโชคหรือในภพมรณะคือแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึง วันที่ 14 สิงหาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะและศุกร์เจ้าเรือนกัมมะจรเข้าภพสุภะดาวเป็นนิจแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยดาวการงานคุณจรพ้นออกจากภพมรณะมาแล้วเรื่องการงานของคุณจะค่อยๆดีขึ้นเหมาะแก่การที่คุณจะขยับเรื่องงานนะหรือว่าการหาอาชีพที่2ที่3หารายได้เสริมเนี่ยมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเรื่องการเงินของชาวมังกรในช่วงนี้คุณจะขยับดีขึ้นนะมันจะมีช่องทางของการหารายได้เข้ามาได้มากขึ้น วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนมรณะจรเข้าภพมรณะดาวเป็นเกษตรทีนี้อาทิตย์เขาจรมาเจออังคารดาวคู่ศัตรูดาวคู่นี้ก็เป็นดาวเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการผ่าตัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นชาวมังกรคุณต้องระวังนะใช้รถใช้ถนนในเรื่องของสุขภาพยังต้องระวังอยู่แต่ว่ายังดีที่ว่าพุธอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนสุภะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดเหตุหรือมีอะไรแล้วเนี่ยมันยังรักษาได้นะเพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนานเนื่องจากตอนนี้ดาวเจ้าเรือนมรณะเขาเป็นเกษตรเวลาป่วยจะป่วยนานรักษานานเพราะฉะนั้นใครที่ดวงตกเนี่ยพอดาว อริดาวมรณะดาววินาศเป็นเกษตรก็จะดวงตกนานด้วยเหมือนกัน วันที่ 23 สิงหาดาวพุธดาวเจ้าเรือนอาริและพุธเจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพสุภะดาวเป็นทั้งเกษตรและเป็นทั้งอุด วันที่ 23 ไปแล้วเนี่ยชาวมังกรคุณจะชื่นใจได้บ้างนะคุณจะเริ่มยิ้มได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จการขยับขยายเนี่ยดาวคุณแข็งแรงมากเพราะเป็นทั้งเกษตรแล้วก็เป็นทั้งอุดแล้วพุธยังเป็นคู่ธาตุน้ำกับศุกร์อย่างที่บอกศุกร์คุณเป็นเจ้าเรือนการงานพุธเขาจะโอบอุ้มให้ศุกร์ที่เป็นนิจที่มันกระเจาะกระแจะกระเปาะกระแปะอยู่เนี่ยให้เขาฟื้นศุกร์การงานของคุณจะเข้มแข็งมากขึ้นเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 23 ไปนะ ชาวมังกรในเรื่องของการงานในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการเงิน คุณจะดีขึ้นมากๆคือเรียกว่าชื่นใจเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 22 เนี่ยอดทนสักนิดนึงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของสุขภาพกายเรื่องของสุขภาพใจพอวันที่ 23 ไปแล้วคุณจะฟื้นและคุณจะดีขึ้น มีความสำเร็จให้คุณได้ชื่นใจนะ แล้วเรื่องดีๆที่จะทำให้ชาวมังกรชื่นใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พอพุธที่เป็นเจ้าเรือนศุภะจรเป็นเกษตรเนี่ยแล้วจรร่วมอยู่กับศุกร์ในเรือนศุกร์มีราหูเจ้าเรือนการเงินของคุณอยู่ แล้วมาจรอยู่ในภพปุตตะคุณจะมีโอกาสมีโชคนะมีโชคใหญ่ได้เงินแบบที่ไม่คิดว่าจะได้หรือคุณจะมีรายได้พิเศษมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่23ไปแล้วมังกรยิ้มได้แล้วนะ โอเคนี่คือภาพรวมของชาวมังกรในเดือนสิงหาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณการแชร์ขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า